สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นแคทนิบหรือกัญชาแมวเมืองหนาวนะคะ จะเอามาให้แมวที่อยู่ตีนเขาที่ไม่มีเจ้าของ ดูที่ว่ามีแมวกี่ตัว อุ้ยเจ้าสิบสี่นิ้ว อุ้ยเขาออกลูกแล้ว ไปดูลูกเขาสิ ลูกเขาอยู่ในกล่องนั้น ตัวนั้นคลอดแล้ว ไปดูลูกเขาสิ ว่าไงน้อง เขาออกลูกคลอดลูกแล้ว มีเจ้าสิบสี่นิ้วแล้วดูสิคะ รกมากเลยอ่ะ เนี่ยค่ะ รกมากเลย สิบสี่นิ้ว ว่าไง สิบสี่นิ้ว ว่าไง ดูที่ปฏิกิริยา แคทเนียบ ดูดูค่ะ ดู ดูที่ให้น้ำ น้องจ๋า น้องคลอดแล้วเหรอลูก อ่ะ ตัวนี้ตอนแล้ว